เตรียมตัวไปตกหมึกกัน จะพากันไปไหนเนี่ย
จะพาไปตกหมึก
อ๋อ
ดูแม่ดูเตรียมน้ำจิ้มหมดไว้แล้วอ่ะ
ไหนไหนไหนเบ็ดไหน โอ้ เตรียมน้ำจิ้มไปด้วยนะ
ไอ้กินสดๆเลย
มีสีแดงกับสีเขียว
ยังไม่ได้หมึกแต่ว่าเตรียมน้ำจิ้มไปแล้ว
ไม่ใช่ถ่ายไม่ใช่ถ่าย
โอ้โห อันนี้เป็นที่พักเรานะคะ อยู่หน้าหาดเลย หาดสวนสน ที่พักไม่แพงนะ คืนละ1,500เอาไปด้วย เอาไปด้วย นี่เราเช่าห้องแบบนี้กัน แต่ว่าไม่ได้อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างห้องติดกันเลยจ้ะห้อง3กับห้อง4คืนละ1,500ปีที่แล้วคืนละ1,000ปีนี้คืนละ1,500แล้วก็ห้องแบบนี้นี่ จะมีห้องแบบนี้นะคะ ห้องแบบนี้คืนละ1,000เอง แต่ว่าไม่เอา มีเด็กมาด้วย รถก็จอดได้หน้าห้องพักเลย นี่สบายสบายเป็นกันเองมากเลย เงียบสงบ นี่เราเดิน พ่อเดินไปเหรอ นี่เฟิร์นป้าเราเดินไป บอกน้าไก่หน่อยว่าเดินไป นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปตกหมึกกัน ห้องแบบนี้ก็1,000เดียว คืนละ1,000เดี๋ยวเราจะเดินไปตกหมึกเด็กๆนั่งรถไป นี่ ออกถนนใหญ่ก็ข้ามถนนตรงนี้ไปก็เป็นหาดแล้วนะคะ เพราะว่าที่พักของเราตรงข้ามกับหาดเลย มีดนตรีสดเหรออู้วันนี้คืนนี้พระจันทร์สวยมากดูสิคะโอ้ไม่มั้งรถมาแล้ว เด็กๆไปแล้ว เดี๋ยวเดินตามไป
เออ ก็เหมือนเฟิร์นอ่ะก็เลยชวนไปเฟิร์นที่ว่าไปกินอเมซอนเถอะ น่ะหน้าไปรถน้าไก่ เนี่ย ออกมาแค่นี้แหละ
ขับมาแค่นี้
ไก่อยากตกหมึกแวะซื้อเบ็ดด้วย
ซื้ออะไร
ปลาหมึกย่าง
หมึกย่างหน้าหาด นี่ตรงนั้นเป็นหน้าที่พักเรา หน้าห้องพักเรา ขับรถออกมาพาเด็กๆมาตกหมึก เด็กไปตกหมึกแล้ว <laughs> หมาก็มาจากที่เรานะเนี่ย มัดหมี่ หมาตัวเนี้ยมาจากที่พักเรา
ขอ
อากาศดีจังเลย
เออได้ได้ได้ เอาน้อย
อ๋อ นี่หนูเอามา หนูอะไรมา มากินกับอะไร หมึกสดๆได้หมึกยังคะ
ยังค่ะ
<laughs> นี่หมึกพี่ไผ่สู้ๆ มัดหมี่เอาน้ำจิ้มมาแล้ว โทรศัพท์ให้ป้าเนอะเอาไว้ในกระเป๋า <laughs> นี่เลย ที่พักออกมาจากที่พักเนี่ยเดินข้ามมา แล้วก็ จะเป็นหาดเลยนะ เรามาตกหมึกกันเนี่ย แต่ว่า
ไปหาน้าปุ๋ยก่อนนะ
ขับรถมาพาเด็กๆขับรถข้ามมาเพราะว่าเด็กเยอะ วันนี้พี่ไผ่โชว์ ฝีมือ มันมีเอาน้ำจิ้มมารอแล้วนะพี่ไผ่ น้องไม้ น้องไผ่ให้ได้นะ
ขออยากลองทำ
ทำอะไร
ทำไม่เป็น
ไม่ได้ใกล้น้ำไม่ได้เลยนะ
อย่า
มันมีทำไม่เป็นหรอกทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกิ๊บมันเข้าตา
มันมีทำไม่เป็นหรอกขนาดใส่
ลงน้ำได้
ใส่ไม่เป็น
มันมีทำเดี๋ยวถ้ามันมีทำเดี๋ยวกิ๊บมันเข้าตา รู้จักไหมคำว่ากิ๊บอ่ะ ฮะ รู้จักเหรอ
ก็เหมือนกันจะเข้าตา
ไหม
ฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดสวนสนระยองจ้า พาเด็กๆมาตกหมึก เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ไหม เนี่ยจะพาดูพระจันทร์สวยมากคืนนี้ ดูพระจันทร์สวย มากับน้องเฟิร์นคนสวยจ้า อัดวิดีโออยู่จ้า
แต่น้ำมันลงใช่ไหม
น้ำลง ตอนที่กลางวันเรามาน้ำขึ้นนี่เลยนะ
รอด้วย
น้องมัดหมี่ก็มา ใส่รองเท้ามา
พระจันทร์พระจันทร์เต็มดวง
ใช่พระจันทร์สวยมาก อย่าเพิ่งไปนะ นี่นักตกหมึก คืนนี้จะทำอะไรคืนนี้
ซาซิมิ
หมึกช็อตป้าเหมียวน้ำจิ้มมาแล้วนะ เอาให้ได้นะสู้ๆนะนี่จะมาตกหมึก
เก็บบนรถแล้ว เอาเก็บบนรถไปเปลี่ยนเหยื่อก่อน
มาตกหมึกจ้า หาดสวนสน
ปิว แล้วแต่แล้ว
หนุ่มๆกำลังเตรียมเบ็ด น้องไม้แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งลงไป
อย่ามาใกล้
กำลังเตรียม เซเหงื่ออะไร เหงื่อปลอมบ่
ไม่ใส่ยัง
ดวงไฟสองแฉก
ไปถอดรองเท้าออกมาไหม
ทำไมอ่ะ
ใส่ไปด้วยใส่ไปด้วยไหมล่ะ
ใส่เหยื่อหมึกอ่ะ เหยื่อปลอม
โอ้
ไปถอด
โอ้
ถอดนู่นนะ แหลมไล่อ้าย
ได้ละ
เครื่องเกิดให้เด็กออกไปก่อน ดูโอกาสด้วย
ไม่นะวัดนะวัด
ที่เราไปเดินลงไปเลย มันหมุนแล้วปลายมันหมุนแล้ว
อย่าซีดเด้อไอายเด้อ
เปลือกหอยอ่ะ
สาวๆกินอะไรกัน พ่อหาอะไร
ไป
หาอะไร
โอ้
หาปูมีไหม ไหนดูหน่อย ปูอะไรเนี่ย เป็นไหม
เป็น
โอ้ปูเป็นๆเลย ไม่ให้มันหมีลงมานะ ปูอะไรเนี่ยทุกคน เนี่ย
ปูม้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ ปูขนมปังเล็กหรือเปล่า
ไม่ปูเนื้อลูกมัน
ลูกเป็นๆอยู่นะ อ่ะ <laughs> มาหาปูหาหมึกที่ หาดสวนสนระยอง
แมลงจะมีหรือเปล่า
คลื่นมันแรงอ่ะ มันน่าจะไม่ได้หมึกมั้งเนี่ยคลื่นแรงมากเลย นะ เนี่ยไก่กำลังตกหมึกกลางทะเลเลย อันนั้นก็เดินหาปูจ้ะ